จิตวิทยาแมวส้ม EP11 ความสุข ทุกคนเคยมีความสุขกันไหมคะ แมวส้มเชื่อว่าทุกคนเคย อาจเพิ่งมีความสุขเมื่อครู่ หรือว่าผ่านมานานแล้ว บางคนอาจจำช่วงเวลาแห่งความสุขได้ดี บางคนอาจต้องใช้เวลานึกนานซะหน่อย ทั้งความสุขตอนที่ได้ของขวัญวันเกิด ตอนที่ได้กินของโปรด ตอนที่รู้ว่าสอบได้คะแนนตามที่คาดหวัง ตอนที่เล่นเกมผ่านด่านแบบฉิวเฉียด หรือว่าตอนที่เห็นเพื่อนตบมุกกันโบ๊ะโบ๊ะบะบะ ความสุขที่ทำให้เรายิ้มแก้มปริ หรือว่าหัวเราะรั่น ต่างเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แต่แท้จริงแล้วความสุขมีอะไรมากกว่านั้นอีกมาก ในบทความนี้เราจะมาทำความรู้จักความสุขให้มากขึ้นกันนะคะ ความสุข happiness คือการที่บุคคลพึงพอใจในชีวิตของตัวเอง หรือว่าการที่บุคคลมีอารมณ์ทางบวกต่างๆ เช่น ดีใจ เพลิดเพลิน สนุกสนาน หรือว่าขบขัน และไม่มีอารมณ์ทางลบ เช่น เครียด กลัว กังวล หรือว่าเศร้า มาร์ติน สลิกแมน นักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญจิตวิทยาเชิงบวก Positive Psychology ได้แบ่งความสุขของคนเราออกเป็น 3 ประเภทค่ะ ได้แก่ ความสุขแบบรื่นรม Pleasant ที่เป็นความสุขที่เกิดจากการมีอารมณ์ทางบวก ปราศจากอารมณ์ทางลบ ความสุขแบบทุ่มเท engagement ที่เป็นความสุขแบบเพลิดเพลิน อย่างการที่เราทำงานที่รัก ใช้เวลากับคนรัก หรือว่างานอดิเรก แล้วรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และความสุขแบบชีวิตที่มีความหมาย meaningful life ที่เป็นความสุขระยะยาว จากการที่รู้ว่าตัวเองมีจุดแข็งยังไง แล้วก็มีคุณค่าแค่ไหนค่ะ ความสุขแบบรื่นรม หรือว่า pleasant นะคะ คือความสุขที่คนส่วนใหญ่โหยหา แสวงหา และพยายามไขว่คว้าให้ได้มาอยู่ตลอด คนเรามักอยากได้บ้านหลังใหญ่ อยากได้รถหรู อยากดูหนังชนโรง อยากกินของอร่อยๆ ส่วนความสุขแบบทุ่มเท engagement จะมีความแตกต่างจากความสุขแบบรื่นรมค่ะ เมื่อเรามีความสุขแบบรื่นรม เราจะรู้สึกดี หัวเราะลั่น หรือว่ายิ้มหน้าบาน แต่ความสุขแบบทุ่มเทจะทำให้เราไม่รู้สึกอะไรเลย ทุกอย่างหยุดนิ่ง อย่างเช่นตอนที่เราใส่หูฟังเพื่อฟังเพลงโปรดอย่างมีสมาธิ ตอนที่เราวิ่งออกกำลังกายแบบไม่หักโหม หรือว่าตอนที่เราเล่นเกมที่ท้าทายแต่ไม่ยากจนเกินไปค่ะ แต่ความสุขทั้งสองประเภทนี้มีปัญหาใหญ่ๆอยู่2ประการนะคะ ประการแรกก็คือ ความสุขทั้งสองประเภทนี้ ครึ่งหนึ่งจะเป็นผลมาจากพันธุกรรม ที่ทำให้แต่ละคนมีอารมณ์พื้นฐานที่แตกต่างกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่บุคคลแก้ไขหรือว่าพัฒนาไม่ได้ ดังนั้นหากคนสองคนที่มียีนแตกต่างกัน ที่ชอบสิ่งเดียวกัน อยากได้เท่าๆกัน แต่เมื่อได้มาแล้ว พวกเขาก็มีความสุขในระดับที่ไม่เท่ากันค่ะ และประการที่2ก็คือ คนเราจะชินชากับความสุขประเภทนี้ได้เร็ว อย่างเช่น เราได้กินไอศกรีมรัมเรซินที่อยากกินมานาน ตอนตักคำแรกเข้าปากมันก็จะอร่อยมาก แต่พอกินไปสักพักสัก10คำ รสชาติมันก็จะงั้นๆ หรือตอนที่เราขับรถคันใหม่ที่อยากได้มานาน เราจะรู้สึกฟินอย่างยิ่ง แต่พอขับไปได้สัก2อาทิตย์ มันก็จะกลายเป็นความเคยชิน ที่ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรแล้วค่ะ การชินชาจากความสุข2ประเภทนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงของระดับสารเคมีในสมองหลายประเภทด้วยกัน อย่างเช่น โดพามีน ที่ทำให้เกิดความพึงพอใจ และหลั่งเพื่อเป็นรางวัลเมื่อเราทำภารกิจต่างๆสำเร็จ เช่น หลังทำงานเสร็จแล้วโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก หรือว่าหลังการมีเพศสัมพันธ์ที่ถือว่าเราได้ทำสำเร็จภารกิจการส่งต่อยีนส์ของเราไปยังอนาคต อะดรีนาลีนที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแบบมันๆจากการได้มีประสบการณ์ที่ตื่นเต้นเร้าใจ จากการที่ดูภาพยนตร์บู๊ หรือว่าการฟังเพลงที่มีดนตรีเร้าใจ รวมถึงสารเคมีที่มีฤทธิ์คล้ายกันที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายกังวล แต่จะหลั่งออกมาด้วยเงื่อนไขที่แตกต่างกัน อย่างเอนโดรฟิน เซโรโทนิน แล้วก็ออกซิโทซินค่ะ แต่ระดับสารเคมีในสมองของคนเราที่เปลี่ยนแปลงไปจะกลับสู่จุดสมดุลเสมอ ไม่ว่าเราจะมีความสุขหรือว่าความทุกข์เพียงใด เช่น หากฝาแฝดนักวิทยาศาสตร์2คนที่พลัดพรากจากกันมา ซึ่งทั้งคู่มีฐานะปานกลางเหมือนกัน ทั้งสองคนจะมีความสุขพื้นฐานจากตัวยีนเหมือนกัน แต่หากมีชะตาชีวิตที่แตกต่างกันคนละขั้ว แฝดคนพี่ได้รับรางวัลโนเบล แต่แฝดคนน้องโดนคนเมาแล้วขับรถชนจนขาขาดทั้งสองข้าง ช่วงขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นใหม่ๆ แฝดคนพี่จะมีความสุขอย่างมาก และแฝดคนน้องจะทุกข์อย่างยิ่ง แต่พอเมื่อเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ๆ ทั้งสองคนจะกลับไปมีความสุขเท่ากันเช่นเดิม ทั้งที่คนพี่และคนน้องไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่าแย่ลงหลังจากนั้นค่ะ ความสุขประเภทสุดท้ายคือความสุขแบบชีวิตที่มีความหมาย meaningful life ซึ่งแตกต่างจากความสุขทั้งสองประเภทก่อนหน้า ความสุขประเภทนี้จะช่วยยกระดับความสุขโดยรวมของชีวิตอย่างแท้จริง เป็นความสุขที่มีความยั่งยืน ไม่ใช่ความสุขเพียงแค่ชั่วคราว ซึ่งเกิดขึ้นได้จากการช่วยเหลือผู้อื่น การทำประโยชน์ให้กับสังคม ทำให้บุคคลรับรู้ว่าชีวิตของตนมีคุณค่าจากการเป็นที่รักของคนอื่น อย่างเช่น การเป็นอาสาสมัครไปสอนหนังสือให้เด็กด้อยโอกาสเป็นต้นค่ะ เซลิกแมนได้ศึกษาผู้คนมากมายที่มีความสุขโดยรวมสูงกว่าคนปกติ และเขาก็พบว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้ร่ำรวยกว่า ไม่ได้สุขภาพดีกว่า และไม่ได้หน้าตาดีกว่าคนอื่นๆเลย แต่พวกเขามีสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีมาก มีทักษะสังคมที่ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ซึ่งการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พบคุณค่าในตัวเองค่ะ ปัญหาหนึ่งที่เป็นข้อถกเถียงมานานก็คือ การมีเงินที่มากขึ้นจะส่งผลให้คนเรามีความสุขมากขึ้นหรือไม่ จากการศึกษาพบว่าเงินสามารถช่วยทำให้คนเรามีความสุขเพิ่มขึ้นได้เพียงแค่จุดหนึ่งเท่านั้น เมื่อเรามีเงินมากถึงระดับหนึ่ง การมีเงินที่เพิ่มขึ้นจะไม่ช่วยให้เรามีความสุขเพิ่มมากขึ้นได้อีกแล้ว อย่างเช่น ถ้าบุคคลหนึ่งที่มีรายได้เพียงเดือนละ 6,000 บาทต่อเดือน ถูกลอตเตอรี่ได้จำนวน 30,000 บาท เขาจะมีความสุขมากขึ้น แต่ถ้าบุคคลหนึ่งที่มีรายได้เดือนละ 600,000 บาท ถูกลอตเตอรี่ได้จำนวนเงิน 3 ล้านบาท เขาก็ไม่ได้มีความสุขเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่หรอกค่ะ อีกตัวแปรหนึ่งในตัวบุคคลที่ส่งผลต่อความสุขของบุคคลอย่างมากก็คือ ระดับของความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือที่เรียกว่า resilience ที่เป็นสิ่งที่บุคคลสามารถฟื้นฟูจิตใจได้รวดเร็วมาก หรือว่าน้อยเมื่อประสบกับความเศร้าหรือว่าผิดหวัง ระดับของความยืดหยุ่นทางจิตใจของคนแต่ละคน ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากพันธุกรรมก็จริง แต่ก็สามารถพัฒนาได้ดีในวัยเด็ก โดยการปลูกฝังให้เด็กมองโลกในแง่ดี และให้เด็กได้เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่ไม่มากจนเกินไปนะคะ และได้ลงมือแก้ไขสถานการณ์โดยไม่หลีกเลี่ยง แต่ในผู้ใหญ่การพัฒนาความยืดหยุ่นทางจิตใจนั้นดูจะเป็นได้ยากค่ะ การเพิ่มความสุขในชีวิตของผู้ใหญ่ คงจะไม่ได้มีความสุขรูปแบบใดที่คุ้มค่าในการแสวงหามากไปกว่าความสุขจากชีวิตที่มีความหมาย ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืน ที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยการมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น พัฒนาทักษะต่างๆของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ ให้อภัยกับความผิดพลาดของผู้อื่น รวมทั้งการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตให้แข็งแรง ผ่านการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม ทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราเจอวันที่ยากลำบาก การหาความสุขเพิ่มเติมสักหน่อย จากการกินของอร่อยๆ ฟังเพลงเพราะๆ ก็คงจะดีไม่น้อยนะคะ